ฟ์
Armor Resistance Movement Monument Support Range
ก็ไลฟ์แล้ว
Stun Immune Skill Immune เอ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะ เรารู้แล้วเว้ยว่าเวลาเข้าไอ
อืม
ไอโกไอกองฟาร์ม
เจอ
เราต้องเอากัน steal ไปจะได้หมดเรื่องหมดราว ว่าเราแม่ง ของมันไม่พร้อมพอ
อ้าว Fail to connect server
เออว่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า มันเข้าของคนอื่น มาแล้วครับ
อ๋อ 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 โอ้โอ้โอ้ เอาไอ้นี่ไปฉีดก่อนดี โอ้ร้อนจี ยูกิมัมมัม ยูกิมัมมัมเลย โอ้ร้อน
จะส่งอันนี้ก็คือต้องกดแชร์ถูกไหม ก็อี อ่ะ ติ้งแปะลิงก์
ยูกิ มามัมก่อนเลยมามัมก่อน มามัมก่อน
ออกเดินทางกันเถิด
ทำไมกดไม่ได้
รอ
เอ๊ะ
รอกินกดตัวกิน
ทำไมตัวกินไปอยู่ชื่อป่าเซอร์วิสอะ
นะ
ที่ไปกดก่อนอะ
กด อีเอส
เอาเวน
ซีก่อนไหม
ต้อง
เอ้าเวรกรรม
ต้องโหลดใหม่
อืม อิกิมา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 อ่า อืมอย่างนั้นอย่างนั้นเลย A B C D E
F G L
แกนจอย
Fail ทำไมนะ
เดินไปชุบบึ้มเลยใช่ไหม No
No
ยังหาไม่เจอ
ยังเริ่มเลยก่อน ต้องออกเข้ามา
เออเออ
refresh อยู่เรื่อย
คนไทยก็เล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ต้องเข้า
ๆใช่
เห็นชื่อคนไทยคีย์ก็เยอะอยู่
อายุกิมามาอีกแล้วมามาอีกครั้งเลย อ่า เออกรอบๆนะลูกกรอบๆนะ ผ่านคีย์แล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่ชิมไม่เลย
อ๋อหวานไง หาไม่เจอ เมื่อกี้อ่ะอ่า อ้ำก่อนเลย อ่า ว้า
แบบนี้มันควรจะตั้งรอ payout เยอะๆไหม ไม่ใช่สิ ไอ้นั่นออกมาเยอะ
อะไรอ่ะ
ๆ รอ payout
setting เหรอ รอ เพย์เอาใช่ น่าจะต้องออกให้มันแบบเนี่ยว่าหลายคนก็เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ศัตรูมันจะได้ออกมาเยอะ
รอ เพย์เอาที่เข้าใจว่าไอ้ที่เราซื้อมันจะได้ออกมามั้ง หรือเปล่าวะเกี่ยวไหม
ๆ ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเข้าไม่ได้เลยว่ะ fail connect ละอะไรวะ
คนเข้าเยอะไปเติมลบโอ้ย นี่กินมาหม่ำแล้วมาหม่ำมามากรอบๆลูกอืมมันกรอบๆไหม เออเสียใจไปหน่อย คีย์แล้วบอกเลยนะ
ดีแล้วครับ
คีย์แล้วนะ คีย์ให้กับ refresh
มาแล้วครับ
ลุย ที่จะต้องกดช้าๆหน่อยเมื่อกี้รีบกด
ต้องให้ป่านกดก่อน
อ่า
กิน
โอ้
ป่าน
ready
go
ready
ไปได้ go
เล่นกันนะ
เราจะไปโดนตบเงินอีกไหม
อ๋อเมื่อวาน
ยังไม่ถึงไพเรตเลยอะ
เมื่อวานแม่งโดนขโมยเงินจะหมดตัวเลยเวง
เมื่อวาน
แต่อันนี้ไม่จะเอาเงินไปไหน โคตร
เรือ
ไม่จนเลย
เวง
เรือกลือ
โอเค
ตาบาดอ่ะ ต้องออกป่านเดินเสร็จแล้วเราออกกันไปดีป่านก็ต้องส่งหาแทนนะ เราต้องทำอะไรนะ go to ผลิตโอเคงั้นเดินไปผลิตผลิตอยู่ไหน ผลิตจ๋าผลิต ผลิต เข้ามาที่อะไรเอ่ยวันนี้ด้วย
เอาเลยพี่
เฮ้ยทำไมมันมีเรือ มีเรือโจรสลัดอ่ะ
หืม ไหน
เราไปปล้นมันดีไหมอ่ะ
ไหนอะ
ไหวไหมอ่ะพี่
ด้านขวาเป็นด้านขวาล่างๆอ่ะ
ถามแป๊บ
ไม่เห็นอ๋อเห็นแล้ว
เออเอาเอาเอาอะไรเอ่ยก่อนก็ได้กุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊ก และนั่นคือ Keen Eye ซึ่งไม่มีเลย ไป
เย
แบะอะไรไม่รู้สี่สามเปอร์เซ็นต์อะไรอะ
้
เฟลเลย
เอาเข้าดีก่อนก็ได้วะเดี๋ยวยังไม่ออก
เออ
market มีอะไรจะซื้อมั่งลืมไปไม่มีตังค์เลยสาระรีบผ่านเถอะนะ
ซึ่ง ของปอนเนี่ยปอนควรจะต้องกินเลือดก่อนถูกไหม
กินแล้วพี่
ดูจากดูจาก
มานอนเลยก็ได้มั้งปอน
เป็น
ไม่มันปอนผ่านไอ้เขาดีไว้ดีมันของปอนไง
ปอนไม่มานอน อืม
แต่มันก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรปะวะเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรช่างมันเถอะ
อ่า
แค่กลัวเจออะไรระหว่างทางแค่นั้นแหละ
เออไม่เจอ
เฮ้ยแม่งไอ้ Chaos มันจะถึงแล้วเนี่ย
ได้มาแล้ว
อ๋อไม่อยู่ด้านขวาเลยนี่หว่าเอาผลิตแม่งตอนนี้ไปอยู่ด้านขวาได้วะงั้นเราต้องเดินขวาไปดิ
แสดงว่าฉากแม่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมตอนแรกผลิตมันอยู่ซ้ายนี่ใช่ไหม
ไม่ขวาพี่แต่ถ้าตอนตอนแรกๆที่เราเล่นเลยอะมันน่าจะหมุนมันน่าจะสุ่มมั้ง
อืมน่าจะสูงมา
ไอ้เหี้ยแถวแคมป์แถวนี้แม่งน่าตีที่ไหนเลย
เว้ย อยากตี Scary Ghost อะแต่เลือดยังไม่มีอะ
เออว่ะทำไงดีวะแล้วปั่นอยู่ไหนอะ
อ่านอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวตามไปก่อนเลยพี่ปอนต้องมาไถไอ้ยพี่กินต้องมาไถผิดเนี่ยถ้าจะไปตีเรือ
อ๋อถ่ายผิดนะไป
หรือว่าควรใช้วาร์ปวะพี่มันเปลืองเทิร์นมากเลยเดินไป
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวผมเปิดวาร์ปให้รอพี่ปอนไปกินเลือดก่อนดีกว่า
โอเคได้ผ่านเถอะไป
เอ้ยผมไม่มีวาร์ปนี่วะไม่มีวาร์ปสักอันเลยไม่ได้ซื้อมาซื้อแต่ไอ้นี่มาต้องซื้อแล้วล่ะซื้อแต่ยา
โดนไส้แล้ว
ไม่รู้ไปนอนก่อน
เอ๊ะแต่พี่มีไหมวะขอดูหน่อยดิ
ไม่มี
พี่ก็ไม่มีว่ะพี่ไม่มีปลาเทาอ่ะปลาเทาตอนนี้มีใครมีบ้างมีปอนมีวาร์ปลาเทาอย่างเดียวแล้วก็ต้องเดินลุยน้ำ
แต่ ต้อง อยากฮิวให้เต็ม
ได้
อยากฮิวให้เต็มใช้สิบเจ็ดขาดหนึ่งขายของ market ไม่มีวาร์ปจะให้ซื้อไหม
จน เรา
ไม่มีอะไรเลยว่ะไม่มีตังค์ด้วยปอนนอนแล้วเหอะมามามาอ่า
เด้อ
ขายของแป๊บ
เออ
เราต้องเดินเราจะเดินทันเหรอมันมาแค่ตอนมืดปะเนี่ยไอเรือเนี่ย
ไม่น่าจะนะ
ใช่ เหลือเหลืออีกสองเทอมมันก็หมดแล้วนี่เอ้ยอ๋อแต่มันเป็นเรือเรือเรือโจรสลัดนี่มันไม่ใช่เรือแบบตอนคืนนะ
เห็นเวลาตอนเช้ามันชอบดีหายหมดแม่งปึ้งขึ้นมา
มัน
อ่ะลองดูพี่
ลองว่าโอ้ปอนมึงขายหมดตัวเลยหรือไงวะเฮีย
ก็ของบางอย่างมันไม่ได้ใช้แล้วอ่ะมันเป็นคอมมอนด้วยอ่ะ
ไม่ได้ใช้
อ่า
ทิ้ง นั้นไป
Market โอ้ย bone แปดสิบนะ นอนก่อนดีกว่า
นะมัมก่อนแล้วลูกนะ
ศูนย์ ศูนย์เดินได้
ไม่เดินพี่ พี่เดิน
ที่ทาง กุ้งกุ้งอุ้ย เจอคนเดียวอีกหรือว่าห้า
พี่ทีก็
หรือว่าห้า
พี่ทีก็ได้พี่ ความอ่อนแอพี่นั้นมันเกินเยียวยาแล้วนะ
อุ้ยต้องเข้าไปลุยแล้ว
อ้าวแล้วทำไม ทำไมป่านไม่ได้เดินอ่ะ
โอ้โห ผมไม่เดินผมไม่อยากที่พีพี่
อ๋อ อ้าวเฮ้ยมี journal กับ loot
เซอร์โนรูทแม่งเหอะเซอร์โนไม่เห็นมีหอยเลย
โอ
อือหื
นี่โอ้
อ
ยของด
What the fuck ของอันโคตรดีเลย
ี ของดีจ้าใครจะเอา
อะไรวะเนี่ย
อย่าง
ใครอยากได้
บวกทุกอย่างห้าใส่ไปเถอะ
เอาใส่ไปเลยพี่
โหอันนั้นก็ artifact
เออใส่
โอ้โห
อะ เจ็ด evade บวกเจ็ด luck steal immune ด้วย เอาอันนี้ก่อนก็ได้
เออใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปส่งกันว่ากันอีกที เฮ้ยยูกิมัมมัมแล้ว New Day have come แล้ว
หายไปยังไงเนี่ย
ไม่หายไม่หาย
โอเคสวย แม่งเดินช้ามากอะพอมามาดิไอ้พวกสแวมอะโคตรแย่เลย อืม
โอ้ อีกแล้วเจอคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
ตัวเดียวเองพี่
เอาวะเลเวลสี่พอทน อย่าให้เสียชื่อนักเวทแห่งท้องทะเล
เปิดหัว ให้ตาย ให้ตายเถอะเอาดีแล้วกล่าว
ต่อต่อ วางเน่ากัน
นักเวทแห่งท้องทะเล
ไป เออต้องอย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อย
เอาเอ้ย มันกันเวทด้วยนะ
กันเวท โอ้ยสอง
คืออะไรแค่ปีเหรอ แค่ปีอ่ะ เอาวะเออเป็นตัว
โอ้
ซื้อ
เยส
แต่ไม่ work อะ
อืม
มันมันเช็ค talent อะ มันก็พอได้นะแต่ว่าห่วย
คือมันหนึ่งแต่มันมันเสียไปสองมันเสีย turn ฟรีไป turn หนึ่งไง
แต่มันยิงแรงกว่าไอ้
ใช่แต่
ประธานสองเท่าเลยนะพี่
แต่มัน
ก็เหมือนใช้สอง turn อะ
แต่ถ้ามันมาตัวเดียวมันก็ไม่คุ้มอ่ะ
มันก็คุ้มอยู่นะ เน้นแรงนะพี่ดอกเดียวดับจบ
ถ้าเราสู้บนเรือแล้วเราชนะเราจะได้เรือปะนี่ไงมาแล้ว
เรือหายไปแล้วว่าแล้วเชียว
เรือหายไปแล้วเหรอ
ใช่
อืมหายไปแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวจบเลย
อืม
เดินเข้างี้ป่ะเนี่ย
นี่ไง
ป่าเดินเข้าด้านหน้าแล้วซื้อเรือไปเลย
ตังค์ไม่พอ
ไม่มีตังค์พี่
ตอนจัง
ตังค์ไม่มี รวมกันยังไม่ถึงสองร้อยเลย
จนจัง ตอนแรกอะถึงแล้วถ้าไม่โดนขโมยอะถึงแล้ว
เราต้องเดิน เราต้องเดินกลับนะผม
โอ้โห
ไม่งั้นก็เข้าโยเนเบิร์ก
เรือกลับอย่างไกลเนี่ย
ผมว่าแล้วเรือมันต้อง
เอ้ยไม่เออปอนเอ้ยป่านเข้าเยอรมันเบิร์กแล้วทะลุไปเลยดิมันก็โอเคตัดทางไม่เยอะนะ
ตัดเลยพี่ผมโดนพิษหน้าแหกเลยนะ
โดน โดนพิษ
เออก็เข้าเยอรมันเบิร์กไปพักก่อนเดี๋ยวไถไปให้
โดนพิษแทน
ไถแค่ช่องเดียวเองช่องด้านขวาใช่ไหม เออ
ใช่พี่เราต้องไปเอฟเชีย
แล้วพักไปก่อน
มีอะไรไม่ซื้อบ้าง เราชอบสกอร์ไม่รู้ตังโนจน จนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีวาร์ปไม่ได้อะถ้าจะไปตีตัวไกลๆอะ
จริง
มีอะไรใส่กันพิษได้ไหม
อืม
อ๋อเจออ้าว มาเลยหลายคนกูไม่กลัว
น้องหมี
เกตาลีแบร์ กินมันแบบก่อน
โจกควาย
อืม จงดูค่า โอ้ยพอได้อยู่ อย่างน้อย
ผมไอ้ ไม้จิ้มฟันพี่บอลมันเบามาก
<laughs>
โคตรแรง
เจ็บ
ที่
โอ
อ๋อ้ ที่เล่าอี
กี้มาหมักหน่อยแล้วลูก เรียบร้อย
โอ้โหหมีมันตบแรงทุกเกม
เออ
มันจะชื่อหมี
เนาะสัญลักษณ์แห่งพลังตี
แฉ
เดี๋ยวไป
เพิ่งนอนมาต้องนอนอีกแล้วเหรอ
นอนเจ็ดบาทเนี่ยพี่
ซื้อดีไหมอ่ะ โอ้โหอยากซื้อจังเลยเก้าสิบบาทเนี่ยดูดิเมดเมดมาแบบอย่างโหดเลย
ส่งไม่ได้ด้วย
มีบาร์ด้วยอ่ะ
จะเอาปะล่ะส่งไม่ได้ไม่ถึง
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวผมไม่เก็บตังค์ไว้ก่อนอยากได้นี่มากกว่า ไถ
เอ้ย
ไม่ก็เดี๋ยวปั่นทะลุมาตรงตัวพี่ไง ถูกป่ะ
ได้
เดี๋ยวปอนก็ได้เนี่ยปอนทะลุเข้าไปตรงสีเหลืองเลยไปถึงอีก หนึ่งสองสามสี่เอ้ยถึงพอดี
ตอน
ปอนไม่ต้องรอก็ได้เข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวพี่ให้ทีเดียวดีกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
อืมก็ได้นะเดี๋ยวทีเดียว ได้สามคนนะ
อืม แอมบูท
ได้กับกินสองคน
ค่า
เฮ้ยสบายต้อง
เหลือว่าสี่
perfect ต้อง perfect นะ
ต้อง perfect ยัดหนึ่งเก้าสิบหก
ต้อง perfect เฮ้ยโอ้โห
กินใส่ skill โง่
อืมตัวมันเร็วด้วยนะแล่
อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่
แน
่ นะ อะไรกินของอู กินของอู อ่ะ
เกาหลีไงเกาหลีเหนือไงที่เกาหลี
เดี๋ยวค่อยไปอ่าน
มันจะสิ้น มีข่าวลือว่ามันใกล้ตาย
อืมมันก็ถ้ามันมันไม่ตายหรอก
อืมมันต้องมีผู้สืบทอดเจตนารมณ์มาแน่
ไม่ใช่คือมันบอกว่าให้เราเปิดบัญชีให้มันเว้ยแล้วมันจะโอนเงินมาแล้วเหมือนเป็นเพจไงเขาถึงบอกว่ามันไม่ใช่เรา
ยังสู้ไม่ไหวเดี๋ยวแม่งเลเวลหก
อืม คือมันไอ้จริงๆอะทำมันทำได้อยู่แล้วแต่ว่ามันเรา
ไปพาเด็กหน่อยก็ได้พี่แต่ว่าหมอกมันเริ่มมาแล้วนะเนี่ย
เออตรงนี้ดีกว่า
ก็ไม่เป็นไรป้าหมอกมันแค่ปิดทางทางเดินเราเอง
โอ้ you disconnect game has been auto save เอา
เอา เหมือนกัน
เอองั้นเดี๋ยวขอครึ่งชั่วโมงไปหาลูกค้าก่อนลูกค้ามา
ได้
เอาเลย
เอ็ม stream กันนะครับ
ครับ